ศูนย์
เลขศูนย์
เลขศูนย์
โอ้เปล่าครับ
มาเนี่ยมาเนี่ย
บังหมูถอยมา
ปู
บังบังกล้อง
โอ้ยไฮซา
ไม่แลกไม่ให้เลย
แป
แปด
ศูนย์แปดอะไรก็มาโยนอีกมาเผื่อมันมี
ใส่ไป
มามา
เอาใส่ขึ้นไป
แปดผ่านไปแล้ว อันนี้อันนี้สามตัวเนาะ
สามตัวครับอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
ลูก
ไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อ
แลกกันก่อน
ต้องแลก
เจ็ดศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ด
แปดเจ็ด
อ่าสามตัว
สามตัว
สามตัวศูนย์แปดเจ็ดนะคะ
ศูนย์แปดเจ็ดสามตัว อันนี้ตัวสองตัว
อันนี้สองตัว
เยี่ยม
ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ด
เจ็ด
ไม่แยกแยกสองตัวก็เจ็ดเนาะ
สองตัวเจ็ดอีกทีนึงลูก
อีกทีนึง
เออแลกแลกกันก่อน
ห้า
ห้า